ให้อีกแหละนะ
หายแล้วหายแล้ว
มึงมาพูด
โอเค สมมติว่าเราจะทำอะไรกันนะวันเนี้ย เดี๋ยวเราจะทำแบบอะไร อันนี้คือแบบอะไร
ไอ้ซูโม่ต่อยเราซูโม่
ไอ้พูด ไอ้พูด ไป
ไปเอก
รีบไป
นับถึงเท่าไหร่
ไปครับ โอ้ยดีทำไม
41 42 43 44 45 48 51 52
เปิดน้ำทิ้งให้หน่อย
57 60 63
เฮ้ยทุกคนเราตาย
9 74 75 76
ไปไปไหน
3 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100ฮะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหมหมู
ปิดน้ำเปิดน้ำเออ
ต้นไม่แรงไม่อยากรู้อ่ะ
อะไร
เจอใครวะ
ยกสิยก
เจอใครวะ ที่เห็นแวบ ไหน เอออยู่ไหน ไม่
จะไปจะได้ ซื้อให้
ซิลกายซิลกายมากโคตรซิลกาย
ซูโม่กับเมฆตายแล้วเหลือไอ้เจ้ากาคนเดียว
ซิลกายยืน AFK อย่างนี้ได้ ชั่วโมงหนึ่งอะ
อยู่ไหน
เออไอ้ตั้งแต่ชั่วโมงแล้ว เฮ้ยมาขอดูต้าก่อนอยากรู้ว่าต้าอยู่ไหน
มันโกง
ต้นกล้าอยู่ไหน วิ่งเขากันไหมเนี่ย
มันไม่ ตุ๊กตาหาย
เฮ้อแล้วเรียกอะอยู่ชั้นใต้ดินก็ได้นะ เซ็กหรือยัง
ซูโม่ขอ เราขอบินหน่อยดิซูโม่ขอบินหน่อยเรารู้แล้วอยู่ไหนขอบินหน่อย
ว่าเฟอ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 ง่ายๆซิว
อ๋อรู้แล้วอยู่ไหนน่าจะรู้นี่ เหมือนที่เรา เน็ตเรารู้แล้วอยู่ไหนเราเคยฝันว่า ต้นเคยฝันอยู่ ต้นจำได้ว่าต้นไปไหน ในฝันเราเห็นว่าบ้านมันอยู่ตรงที่ควบคุมรถไฟอ่ะ
จริงหรือเปล่าเดี๋ยวหาคนดูก่อนสิ
อยู่กับเพื่อนรัก มันอยู่แถวๆนี้แหละในฝันเราอะ เสียงมันเหมือนว่าใครกำลังฟันกันอยู่เลย
เอา
มันรู้
ไอชั่วโมวาร์ป
อันนี้เนียนน้องก้าอันนี้เนียน
ไอชั่วโมฮาวาร์ปโกง
น้องก้าอันนี้เนียนน้องก้าอันนี้เนียนไม่เป็นไรหรอก มันเนียน
อยู่ไหนวะ
เนี่ยนั่นก็เป็นระบบของคนนะกันแล้วก็คนอย่างนี้ เป็นเนียน
ขอบใจมากซูโม่ขอบใจมาก
เอาไม่ต้องขอบคุณเลยหรอกขอบคุณทุกคนผู้ชมนี่แหละ
อยู่ไหน
ไม่ได้ไง
อะไรอ่ะ
เจอตู้หยอดเหรียญ
ห้าง
มันจะมองไม่เห็นหรอกว่า พี่บายถามเอ็งอยู่ไหนแล้ว รับเลยกัน อยู่ไหน โอเค
โอ้
เอา พี่บายอยู่ไหม อยู่ไหม
อยู่
ไปเลยไปเลยไปไหน
ใครวะที่ทำอะไรมีคนเหรอ
เขากลัว
โอ้
เขากลัว
ง
เอ้ย
แล้วก็ไป
เออ แม่ แม่ เออเออ
เข้าจากตึกด้วยความเร็ว เราเตะไอ้เมฆคนแรก ไปหาที่เอก ไร เลขแปด
สี่
ฮะ
30 40 50 60 70 90 100
โกง ใครเป็น
โอ้ง เรียกมา
ทำอะไรอ่ะ ไอ้เมฆเป็นไปอย่าไม่ตอนอย่าเราตอนพวกเราตอนอ้าว ฮาวับนะ มีแต่คนพาวับ
มันโกงมันอ่ะมันชอบพาวาร์ปอ่ะ
ไอ้อ้า
เราหาที่แอบแป๊บ เดี๋ยวเราโดนเตะเราวิ่งช้า
นี่สมมติเป็น ไอ้สมมติเป็น
ไม่ซูโม่เป็น
ไอ้สมมติเป็นแบบแล้ว
ไม่โดน
ไม่เชื่อกันเราจะหาคนดูตัวสิคนตัวมา อยู่ไหนเลยจ๊ะ เจอแล้วคนหนึ่ง
เจอใคร
ไอ้เมฆมานี่ ไอ้เมฆเป็น ไอ้
บอกว่า ที่อยู่
อ้าว แบ๊
เราเจอที่แอบแบบ
แบ๊
ทีเลย
อันนี้มาอยู่ไหนเนี่ยเอาไป
บินบินบิน บินบินบิน บิน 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 I see you
โคตรเนียนเลยเนี่ย
I see you
รถไฟซาบูเออเอ้ย
ไอ้เมฆเป็น ไอ้เมฆเป็น หนีไป หนี โอ้ย อ้าติดบั๊กเลย
รอตอนนี้มันจะไม่เนียนไปแอบที่
ไอ้ชาวบ้านเองปล่อยเราทำไมก็บอกอยู่ว่าเองได้ไม่เป็นไอ้เมฆมันเป็น ไอ้เมฆมันเป็นเข้าใจไหม ไอ้สมอเป็นไอ้สมอเป็นอ้าวให้กดฆ่าตัวตาย
ตัดได้แล้วค่ะ
คุยเจอเลยไป
เลยแบบว่ามี
เอ้ย อย่าแต่นะ ใครเป็นไอซูโม่เป็น ฆ่าตายทำไม ใครต้องฆ่าเราตาย
กดผิดเราจะกดหนีมันเร็วที่สุด
I see you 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 I
พี่ถ่ายคลิปตัวพี่ถ่ายคลิปหน่อยจะได้ถ่ายคลิปตามมา มันเป็นแบบ สามารถเอาเอฟเฟกต์มาลงได้อะ
หมาย
อยู่ตรงหลังสีแบบตึกสีเทาอ่ะที่เอเคยไปเอฟอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยซูโม่เนี่ยดูดิเนี่ย
อ๋อเราเจอตั้งนานแล้วตรงนั้นน่ะเราเจอตั้งนานแล้ว
มันไปตั้งนานแล้วด้วยมันไปตั้งนานแล้ว
เออ ว้าทำไม ก็บอกว่าว้าทำไมโกง กอง ไม่อยู่ โกง
มันเสกกันทำไมวะ
กอง มาเลยโกง ไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะเปลี่ยนตัวกันดูแล้ว
ไอ้ซูโม่บอกว่าอย่ามาด่าว่าโกงไม่งั้นตาย
ได้อะ
ได้เลยล่ะมุมมองที่ยากที่สุด คนตัว เล่นเกมแบบนี้ที่ยากที่สุดเล่นแบบยากที่สุด
ไม่ต้องตัว
เออ เล่นเกม
อยู่ไหนกันนะ
กับหัวหน้าจอแล้วกับหัวไปแล้วเนี่ย
หิวข้าวอ่ะกินข้าว
หน้าจอแล้วกับหัวไปหมดแล้วเราเตือนถอยหลังเห็น หน้าจอ
อยู่ไหน ขอข้าวไอ้หนู ขอโทษ กดกล้า
เราเพิ่งเห็นทำไมกลับหัว แล้วทำไมเองกลับหัวทุกสิ่งทุกอย่างกลับหัวไปหมดเลย เออ
หายอะ ไอ้ต้องกล้าหาย
ทุก สิ่งทุกอย่างกลับ ทุกสิ่งทุกอย่างหัว ทุกสิ่งทุกอย่างกลับหัว ทุกสิ่งทุกอย่างกลับหัว
นี่เนี่ย ที่นั่นโดนใครตาย นี่นั่นโดนอะไร กดตี เด็กที่นั่นโดนอะไรเอ่ย เออ กับพ่อ เอ้าทำไมอ่ะต้องกดผ้าแล้วทำไมกดผ้ามันใช้ไม่ได้ โอ้ กดผ้าใช้ไม่ได้ไม่เล่นแล้ว
ไป ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไอ้ กดได้ไม่เล่น ก็เจ้าเนี่ย